สื่อนอกรายงานสถิติการเรียกคืน หรือ recall ให้นำรถเข้าไปแก้ไขข้อบกพร่อง พบว่าแบรนด์รถยนต์ Ford คว้าแชมป์การเรียกคืนมากที่สุด ทั้งในตลาดออสเตรเลียและอเมริกา เราไปดูรายงานจากออสเตรเลียกันก่อนนะครับ ซึ่งในปี 2025 ที่ผ่านมา Ford คือผู้นำด้านการเรียกคืนรถยนต์ประจำปีจำนวนมากถึง 26 ครั้ง ทำให้แชมป์เก่าตกลงอันดับ 2 นั่นคือ Mercedes-Benz ในปีที่แล้วประกาศ recall 11 ครั้ง หรือน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของ Ford ส่วนอันดับ 3 จะเป็นทางด้าน Hyundai จำนวน 7 ครั้ง อันดับ 4 เกียร์ 6 ครั้ง และอันดับ 5 ได้แก่ Mazda Volkswagen Lexus Ram Truck และ Peugeot จำนวน 5 ครั้งเท่ากัน จากแหล่งข่าวยังเปิดเผยโมเดลที่ถูกเรียกคืนมากที่สุด 3 อันดับแรก โดย Ford Ranger ที่มียอดขายมากที่สุดในปีก่อน กลายเป็นรถที่มีการประกาศ recall บ่อยที่สุดเช่นกันจำนวน 5 ครั้ง ควบคู่ไปกับ Ford Everest แน่นอนว่าเป็นการเรียกคืนในปัญหาข้อบกพร่องเดียวกัน อันดับ 2 คือ Ford Transit ในรุ่น Custom และ Tourneo รวมถึง Ford Mustang ซึ่งทั้งหมดมีการเรียกคืนจำนวน 4 ครั้ง และอันดับ 3 ได้แก่ Ford F150 Ram 1500 และ Mercedes-Benz GLC จำนวน 3 ครั้งเท่ากัน สำหรับการ recall สินค้าจากบริษัทผู้ผลิต ถือว่าเป็นเรื่องปกติในอุตสาหกรรมยานยนต์ ซึ่งส่วนใหญ่เพื่อแก้ไขและปรับปรุงข้อบกพร่อง ทั้งในการผลิตและการประกอบ รวมถึงข้อกังวลด้านคุณภาพและความปลอดภัย เป็นความรับผิดชอบของแบรนด์ และมีหน่วยงานคอยกำกับดูแลตามข้อกฎหมาย ดังนั้นการเรียกคืนอาจไม่ได้หมายความว่ารถโมเดลดังกล่าวมีปัญหามากที่สุด แต่ยังเป็นการเรียกตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคนั่นเอง ขยับไปดูตลาดรถยนต์ในสหรัฐอเมริกา มีรายงานการ recall ในปี 2025 เช่นกัน โดย Ford และ Lincoln ซึ่งเป็นแบรนด์ในเครือเดียวกัน ครองตำแหน่งการเรียกคืนมากที่สุดอยู่ที่ 153 ครั้ง ซึ่งกระทบต่อจำนวนรถยนต์มากถึง 12 ล้าน9แสนคัน ด้วยจำนวนการเรียกคืนดังกล่าวทำลายสถิติเดิมในปีที่แล้ว ที่ Ford เองทำได้ 89 ครั้ง และ General Motors ทำได้ 77 ครั้งในปี 2014 แน่นอนว่าสถิติเดิมดูเล็กน้อยไปเลยนะครับ หากเอาจำนวนดังกล่าวมาคำนวณเล่นๆ พบว่าการเรียกคืนของ Ford 153 ครั้ง ในจำนวนรถยนต์ 12.9 ล้านคันนั้น เท่ากับ Ford มีการเรียกคืนเฉลี่ย 2.4 วันต่อ 1 ครั้ง หรือประมาณ 0.42 ครั้งต่อวัน โดยในแต่ละวันของปีมีรถยนต์ Ford ถูกเรียกคืนเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 35,414 คัน นั่นหมายถึงประมาณ 1,476 คันต่อชั่วโมง หรือ 24.6 คันต่อนาที สำหรับรายงานนี้ใช้จำนวนรถที่ได้รับผลกระทบเป็นตัวตั้งในการจัดอันดับนะครับ ทำให้โตโยต้าตามมาอันดับ 2 โดยมีการเรียกคืนเพียง 15 ครั้งเท่านั้น ถือว่าน้อยกว่าฟอร์ดหลายเท่าตัว แต่กระทบรถยนต์กว่า 3,200,000 คัน อันดับ 3 Stellantis 2,700,000 คัน จากการเรียกคืน 53 ครั้ง อันดับ 4 Honda 1,500,000 คัน จาก 21 ครั้ง อันดับ 5 Hyundai 1 ล้านคัน จากการเรียกคืน 21 ครั้ง อันดับ 6 General Motors 990,000 คัน จาก 27 ครั้ง อันดับ 7 เกียร์จำนวน 980,000 คัน จาก 13 การเรียกคืน อันดับ 8 คือ Tesla 740,000 คัน จาก 11 ครั้ง อันดับ 9 Volkswagen Group 660,000 คัน จาก 25 ครั้ง และอันดับ 10 BMW 500,000 คัน จากประกาศ Recall 21 ครั้ง ก่อนจบคลิปนี้ ฝากทุกคนกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆนั่นเองครับ